เคสนี้นะคะ คุณลูกค้าเดินทางมาจากอเมริกานะคะ มีปัญหาคิ้วไม่เท่ากัน แล้วก็คิ้วเฟดออกเป็นสีแดงนะคะ หลังจากที่เราออกแบบปรับทรงปรับองศาโหงวเฮ้งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มแรกเราก็จะเดินเส้นหลักเพื่อทำการล็อกทรงก่อนนะคะ แล้วก็จะแก้สีคิ้วแดงให้กลับมาเป็นสีน้ำตาลให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยสักลายเส้นแฮร์สโตรกทับลงไปอีกทีหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ หลังเสร็จทันทีค่ะ คิ้ว แฮร์สโตรก พรีเมียมค่ะ ทีนี้เราก็มาต่อกันด้วยฝังสีขอบตา อินไลเนอร์ เพิ่มความคมชัดนะคะ อันนี้ก่อนทำค่ะ หลังทำเสร็จทันที ตาดูหวานฉ่ำนะคะ คิ้ว แฮร์สโตรก พรีเมียมนะคะ เคสงานแก้คิ้วแดง พร้อมสักขอบตาอินไลเนอร์ เน้นธรรมชาตินะคะ สักแบบไม่ต้องรู้ว่าสักนะคะ